สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการสมาคมสมหญิงนะคะ บุ๋ม ปนัดดาวงผู้ดีค่ะ
ค่ะ ตั๊กสิริพรอยู่ยอดนะคะ อยากจะเชิญชวนทุกท่านนะคะ มาปลดปล่อยความคิด
และเพิ่มพลังชีวิตในรายการสมาคมสมหญิงค่ะ
สมาคมสมหญิงค่ะ นี่
รายการของเราเนี่ยนะคะมีเรื่องราวต่างๆ มาเมาส์เยอะแยะมากมายเลยนะคะ
เออ
เข้มข้นมากๆค่ะ ซึ่งแน่นอนค่ะสามารถติดตามได้ใน Facebook ของเราด้วยนะคะ Facebook แล้ว search หาเลยค่ะสมาคมสมหญิงนั่นเองค่ะ
อืม อือหือแป๊บๆเนี่ยนะคะ ครึ่งปีเข้าไปแล้ว ครึ่งปีแล้วดูสิเวลามันเดี๋ยวมันหมดเร็วมากๆเลยนะ
โอ้ ยเร็วเหลือเกิน วันแต่ละวันก็หายไปปั๊บๆครึ่งปีปั๊บๆปีหนึ่ง
บางทีวันหนึ่งทำยังอันไม่กี่อย่างเองอะไรหมดวันแล้ว
นั่นน่ะสิ ทำอย่างไรดี
ใช่แล้วค่ะคุณผู้ชมคะถามกันมามากเลยนะคะว่าเอ๊ะเราชมเนี่ยเราสองคนเนี่ยที่ไหนได้นะคะ นี่เลยค่ะช่อง Rakluke Family Channel นะคะ ในระบบ C band นะคะ จานดาวเทียม PSI แล้วก็ระบบอินเทอร์เน็ตนะคะ IPTV แล้วก็ GMMZ นะคะ นี่แล้วก็ rerun ที่
Rerun นะคะสามารถดูได้ใน YouTube นั่นเองนะคะ
อืม
คลิกหา search หาเลยค่ะนะคะสมาคมสมหญิงนั่นเองนะคะ แล้วรวมถึงในเว็บไซต์ของ mommypedia.com นะคะ แล้วก็ shesmartonline.com ด้วยนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ในกรุงเทพต่างจังหวัดหรือต่างประเทศดูพวกเราได้หมดนะคะถ้าต่างมิติอันนี้ก็จุดธูปดูเอานะคะ
อืม อือฮึ <laughs>
เอาละเรามาพูดคุยถึงหนังสือดีๆเล่มหนึ่งที่อยากจะแนะนำกันนะคะ
อืม
ขยับปากกันนิดนึงนะคะว่าพลังแห่งการเอาชนะจากคุณจุฑามาศณสงขลาคนนี้เนี่ยตอนแรกๆเขียนด้วยประสบการณ์ของตัวเอง
อืม อ๋อ
หลังๆเขียนหนังสือด้วยหลักทฤษฎีต่างๆ แล้วก็ความเข้าใจจนเธอกลายเป็น guest speaker ของหลายต่อหลายืที่
อ ม
แล้วก็เป็นนักเขียนมืออาชีพไปแล้วเนี่ยนะคะ
อือหือ
ซึ่งหนังสือเล่มนี้นะคะจะจากสำนักพิมพ์โมเดิร์นมัมนั่นเองค่ะ
ค่ะ
ก็อยากจะแนะนำหนังสือเล่มนี้นะคะ ให้ทุกท่านเนี่ยได้ไปสู่การพัฒนาตนเองเพื่อความสำเร็จในชีวิตนั่นเองนะคะ
อืม
เพราะว่าอะไรสมัยนี้เนี่ยมันมีอุปสรรคเยอะแยะมากมายในความรู้สึกของแต่ละคนดังนั้นการจะเอาชนะอุปสรรคต่างๆ
อือหือ
เพื่อความสำเร็จนั้นพลังใจสำคัญอย่างยิ่งค่ะ และเธอก็ได้รวบรวมทฤษฎีต่างๆ
ถูกต้อง
ความคิดเห็นต่างๆนะคะ ว่าจะทำอย่างไรคุณถึงจะเอาชนะมันได้
อือหือ
ไม่ใช่หนังสือธรรมะเพียงอย่างเดียว คือมีหลักธรรมะที่ดีๆที่เธอคัดกรองมาที่คิดว่าจะใช้ประโยชน์ได้
อือหือ ค่ะ
รวมถึงทฤษฎีทางต่างประเทศ แล้วก็ทฤษฎีในความคิดจากประสบการณ์ของเธอเอง
อ๋อ
รวบรวมอยู่ในหนังสือเล่มเล็กๆเล่มนี้ พกง่ายอ่านง่ายนะคะ สามารถหาซื้อได้ตาม 7-Eleven ทั่วๆไป
อืมนะคะเป็นหนังสือที่ดีอีกเล่มหนึ่งนะคะอย่าลืมไปอุดหนุนนะคะ
เอาล่ะค่ะ ค่ะ เอาเป็นว่าสำหรับในช่วงนี้นะคะ เราก็อยากพูดคุยกับคุณผู้ชมเช่นเดียวกันทาง SMS ของเรานะคะ 4123302 4123302 ว่ากิจกรรมที่คุณอยากทำกับบุ๋มกับตั๊กเนี่ยคืออะไร
เอ๊ะมียกเว้นอะไรนะหรือว่าอะไรก็ได้
อะไรก็ได้เลยเรายอมค่ะ
อย่างนั้นเลยเหรอ
อย่างนั้นเลยนะคะกิจกรรม
เราสองคนจะทุ่มทุนขนาดนั้นเลยเหรอ
เพื่อรายการค่ะเรายอมเลยนะคะ
อ่ะก็ได้ก็ได้ก็ได้
ดังนั้นเราจะมีเสื้อสวยๆแจกนะคะถ้าอยากได้ลายเซ็นเรามีลายเซ็นแจกให้บนเสื้อของเราสองคนด้วยแต่ถ้า
10 ตัว
10 ตัวด้วยกันนะคะแต่ถ้าไม่อยากได้ลายเซ็นก็ SMS มาบอกเลยว่าขอแต่เสื้อไม่เอาลายเซ็นนะคะ
เลอะเทอะอะไรก็ว่าไปนะคะ เออ เออน่าเผื่อบางคนก็ไม่อยากได้
อะไร แต่ส่วนใหญ่แล้วพี่ๆน้องๆทุกคนน่ารักค่ะอย่างล่าสุดที่ผมไปร่วมงานนะคะในงานรักลูกนะคะรักลูกอะไรนะ
งานอะไร อืม
โมเดิร์นมัมแฟร์นะคะดิฉันก็รวมหมดเลยนะคะ
เอ อ คุณนายไปมาหรอคะ
ไปมาสิพลาดไม่ได้เด็ดขาดเลยนะคะวันเปิดของเขาเลยค่ะแล้วก็รวบรวมคุณแม่ดาราหลายต่อหลายท่านไปอยู่ในนั้นด้วยเช่นเดียวกันรวมถึงการเปิดร้านซึ่งบางท่านเนี่ยนะคะเหมือนงกเลยค่ะเปิดหลายร้านเหลือเกินนะคะคุณตุ๊กชนกวนันท์
อื ม อืม โอ้เหรอ ทำไมอ่ะ คุณด้วยหรือเปล่าเว้ย
เฮ้ยดิฉันเปิดร้านเดียวเปิดแค่ชุดว่ายน้ำอะ
อะไรอ่ะ เออตัวก็เปิดอะไรอ่ะหลายร้านอะอะไร
อะไรนะหมูปิ้งเนี่ยมีหมูปิ้งมีน้ำเครื่องสำอางอะไรของมันไม่รู้อะ
เหรอ หลายอย่างเหรอ
จริงแล้วผมบอกมันแบ่งร่างยังไงนะไหนจะลูกมาอีกอุ้ยวุ่นวายไปหมด
เออ เหรอแล้วบุ๋มไม่เปิดอะไรนะของบุ๋มอะ
ชุดว่ายน้ำค่ะชุดว่ายน้ำที่สำหรับคุณแม่เวลาพาลูกไปเที่ยวสระว่ายน้ำต่างๆอย่างนี้เลยนะคะเดี๋ยวคงได้เห็น
ชุดว่ายน้ำเหรอ อ๋อ แล้วบุ๋มต้องใส่ชุดว่ายน้ำด้วยไหมคะที่บูธคุณอะ
ไม่แต่นั่นเนี่ยภาพบรรยากาศจะเป็นอย่างไร
อ๋อมีภาพมาฝากอ่ะ
มีภาพมาฝากค่ะในช่วงหน้าค่ะ
เออ อือฮึ มาแล้วมาแล้วมาแล้วอะไรเยอะ
เอาละเอาละละ นี่นี่เลยค่ะคือวันนั้นเนี่ยเหมือนต้นกฐินเลยนะคะ
ทำไมอะ
เพราะว่าเราจะมีให้ show your passion นะคะเป็นใบเนี้ยใบประมาณนี้ให้เขียนความคิดเห็นในงานของModern Mom Fair เนี่ยเองนะคะแล้วก็เราจะมีบูธของเราสมาคมสมหญิงซึ่งผมก็ไปร่วมงานกับเขาในบูธด้วยแล้วก็ให้แต่ละท่านเนี่ยเขียนในใบมานะคะว่า
อืม อือหือ บอกว่า
ความรู้สึกต่างๆเนี่ยกิจกรรมเติมพลังที่คุณชื่นชอบมากที่สุดคืออะไรนะคะ
เติมพลัง อืม
มีหลายๆท่านเขียนมาเป็นปึกเนี่ยเยอะขนาดนี้เลยเยอะมากเลยนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะที่สนใจพวกเรา
เยอะมากเลย อ่านเป็นตัวอย่างหน่อยมะพี่อยากรู้อ่ะ
<laughs> ฮะ อันนี้เราคัดมานะคะที่โดนทีมงานของเรานั่นเองนะคะนั่นแรกบอกช้อปปิ้งฮ่องกงโอ้ย
โอ้
ไป
โหถึงฮ่องกงเลยครับที่นี่ก็ได้มั้ง
<laughs> ไปโบเบ้กันก่อนเลยนะคะ
<laughs> เออ
เที่ยวดิสนีย์แลนด์อันนี้ไปด้วยกันได้เลยนะคะดิสนีย์แลนด์ฮ่องกงนะ
ดิสนีย์แลนด์ไหนล่ะคะมันมีตั้งหลายอัน
นั่นน่ะสิมีแรลลี่ด้วยนะคะแข่งแรลลี่อันนี้ก็น่ารักนะเนี่ยโมเดิร์นมัมน่าจะทำ
เออ อันนี้ค่ะคุณ
<laughs> ยังไงวะปั่นจักรยานเย็บผ้าคุณเก่งมากๆ
หมายถึงว่าคุณปั่นไปด้วยแล้วเย็บผ้าไปด้วยหรือว่ายังไงคะเออ
<laughs> ไม่ใช่ปั่นจักรยานไปบางทีปั่นจักรยานแล้วก็หยุด
เย็บผ้าอย่างนั้นเหรอ
เขามีกิจกรรมที่น่าสนใจนะคะ
เออ
แรลลี่ทำบุญบริจาคสิ่งของต่างจังหวัดเอ้ยชอบแรลลี่
โอ้อันนี้ธรรมะธรรมโม
ในแนวธรรมะธรรมโมแต่แรลลี่เหมือนกันเลยนะ
เออ
อยากไป Dream World กับ2พิธีกรเอาเราไปกรี๊ดแตกใช่ไหมคะ
อันนี้น่าสนน่าชอบชอบชอบเออ
น่าสนน่าสน แรลลี่ทั้งนั้น
อันนี้อะไรอ่ะ
ทีมงานคิดอะไรอยู่เนี่ย
อันนี้อะไร
แรลลี่โดยเดินและรถยนต์
เอ๊ะทำไมส่วนใหญ่จะเป็นแรลลี่เยอะเลยเนาะ
ไม่ผมว่าทีมงานอยากแรลลี่มากกว่าป่ะเลยแอบคัดมาเฉพาะแรลลี่อ่ะ
คัดมาเฉพาะแรลลี่หรือเปล่า
แต่ภาพบรรยากาศในงานเนี่ยขอโทษนะคะอย่าคิดว่าเป็นโมเดิร์นมัมแฟร์เป็นงานแม่แม่ลูกๆแล้วจะแบบ
อือฮึ
เงียบๆเหงาๆดูเรียบร้อยเรียบร้อย เปล่าเลย ไปดูบรรยากาศงานเลยดีกว่ามันมาก
เหรอ
จริง แต่ ตอนนี้นะคะผมอยู่ที่บูธของ Rakluke Family Channel นะคะนี่ก็เป็นการแนะนำรายการนะคะของ รักลูกของเรานั่นเองนะคะว่ามีรายการอะไรที่น่าสนใจบ้างผมเองก็เป็นหนึ่งในนั้นค่ะดีใจจังเลยแล้วก็นี่เลยเรามีกิจกรรมนะคะในการชวนนะคะคุณผู้ชมต่างๆเนี่ย มาร่วมแสดงความคิดเห็นแล้วก็บอกว่าสิ่งที่กิจกรรมที่อยากจะเติมพลังนะคะเติมพลังในสิ่งที่คุณอยากจะทำกับบุ๋มแล้วก็กับพี่ตั๊กเนี่ยมากที่สุดคืออะไร มีเขียนมาเยอะแยะมากมายนะคะเนี่ย show your passion นั่นเองนะคะดูนะคะ show your passion อยากจะทำอะไรนะคะแต่ละคนก็โชว์กันมาสุดฤทธิ์เลยนะคะโดยยังไม่ถามผมเลยว่าทำได้หรือไม่ได้ <laughs> ให้รู้กันไปว่า Rakluke Family Channel ของเราไม่ธรรมดา ดาราเยอะมากช่วงนี้เนี่ยไม่ต้องอะไรมากเอาไปใส่ช่วงเมาส์ เมาส์ไปเรื่อยๆเมาส์360องศา เลยแอบมายืนอยู่รอบๆแอบเมาส์ชาวบ้านไปเรื่อยๆ เห็นไหมเวลาดารามาเจอกันเนี่ยก็จะยืนเมาส์กันอย่างนี้ แม่แม่ลูกๆแล้วไม่ได้เมาเรื่องอะไรเมาเรื่องลูกลูกเขาโรงเรียนอะไรเรียนอะไร
เรื่องจริงเลย
คุยเรื่องโรงเรียนอนุบาลลูกอยู่ ขึ้นป.2 จะถ่ายรูปยังไม่สนใจจนกระทั่งเขานับ5 4 3เธอถึงจะไปยืนกันใหม่ <laughs> สนใจก่อน <laughs> พอถ่ายรูปเสร็จเมื่อไหร่เธอก็จะหันหน้าเข้าหากันแล้วเมาส์กันต่อ แม่แม่เจอกันไม่ได้แล้วอยู่บนเวทีแบบไม่สนใจแขกผู้มีเกียรติไม่มีสนใจคุณหันไปดูแขกผู้มีเกียรติก็ยืนแบบ นะคะ แล้วพวกเนี้ยหันปุ๊บสี่คนหันเมาส์กันต่อให้ดูจริงๆ พี่ก็เมากับหนูนะ ก็ใช่ไงแต่วันนี้ฉันทำรายการฉันติดไมค์ฉันเลยเมาไม่ได้ กำลังใจจากแม่สู่ลูกค่ะคุณผู้ชมค่ะนะคะรายได้ทุกทั้งหมดเนี่ยนะคะจะมอบให้กับบ้านพักฉุกเฉินซึ่งลายแต่ละลายเนี่ยก็มาจาก ศิลปินดาราพี่ปิ๊บลวิทย์นะคะมีในส่วนของพี่วราวุฒินะคะอัสดาวุฒิเหลืองสุนทรนะคะมีพี่หมิวลลิตาปัญโยภาส ลายแต่ละลายไม่ธรรมดาจริงๆค่ะแล้วก็นำมาเพ้นเป็นลายเสื้ออย่างนี้ชอบศิลปินดาราคนไหนนะคะทุกบาททุกสตางค์เข้าบ้านพักฉุกเฉินนี่คือสิ่งดีๆที่พวกเราอยากจะทำร่วมกันนั่นเองนะคะจาก Rakluke Family Channel ค่ะยังไงติดตามรายการสมาคมสมหญิงได้นะคะกับ สิ่งต่างๆดีๆมากมายที่เราอยากจะมอบให้นะคะรวมถึงแน่นอนค่ะความบันเทิงสาระความรู้ที่จะสร้างพลังให้กับคุณผู้หญิงทุกๆคนนั่นเองนะคะน่าสนุกไหมอ่ะ
แม่แม่นี่เขาเจอกันไม่ได้เลยเนาะ
คือทำงานก็ทำงานไงแต่พอขณะที่คัดสั่งคัดปุ๊บแล้วเปลี่ยนแขกถ่ายภาพก็หันมาตุ๊กติ๊กตุ๊กติ๊กตุ๊ก
เขาคุยไปฟังเงี้ยหูฟังมันเขาคุยกันเรื่องอะไรอ่ะ
ก็ส่วนใหญ่เรื่องลูกแหละค่ะเพราะว่าบรรดาสมัยนี้บรรดาดาราเจอกันนะพอมี
ถ้าเหมือนมีลูกกันแล้วอย่างเงี้ยเนาะก็จะคุยเรื่องลูก
ก็เอารูปลูกมาโชว์อย่างไงฝันดีฝันเด่นเงี้ยที่แบบเข้าวงการแล้วเราโตมาพร้อมๆกันเนี่ยพอตอนนี้ต่างคนต่างมีลูกคุยกันเรื่องลูก
ฝันดีฝันเด่น ลูกจะแก่ทันเขาอยู่แล้วนะคะอีฝันดียังดูเด็กอยู่เลยอ่ะ
นั่นน่ะสิเนี่ยมีหลายๆท่านนะคะที่ใส่มาโชว์ your passion นะคะน่าสนใจมากมีเพ้นภาพธรรมชาตินะคะส่วนใหญ่จะออกแนวพักผ่อน กิจกรรมที่ในชีวิตประจำวันไม่ได้ทำออกจากชีวิตประจำวันทำอาหารเพื่อสุขภาพดีท็อกซ์ร่างกายอันนี้คือจะให้ไปนอนข้างๆนอนข้างๆทางขาดีท็อกซ์กาแฟข้างกัน
<laughs> แล้วก็พูดพูดเนี่ยนะคะ
ไม่อาหารเพื่อสุขภาพไม่ใช่ละดำน้ำอันนี้ต้องไปกับบุ๋ม
เออเหรออุ๊ย
มีนวดแผนไทยไปกับพี่ตั๊ก
เหรอ เออ
สปาฟื้นฟูร่างกายนวดเพื่อสุขทำไมเน้นนวดทำไม
เอานวดอะพี่ชอบนะนวดมัน
เข้าใจดิฉันกำลังให้ดูว่า
ทำไมอะ
กลุ่มแฟนรายการเราเนี่ย
ทำไม
อายุเท่าไหร่
ทำไม
ทำไมส่วนใหญ่เน้นนวดกันอย่างเดียวเลยอะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะในช่วงหน้าเรามาเมาส์เรื่องของเปิดเทอมใช่ไหม
<laughs> อ๋อ ใช่แล้ว
เปิดเทอมค่ะเรียนพิเศษกันเยอะมาก
อือหือ
พ่อแม่ต้องเตรียมเงินกันอีกเท่าไหร่สักครู่ค่ะ